นี่สั่งไป2 ลายเนี่ยเสีย2,000เลยนะ
ตอนแรกอะตังค์ผมพอไว้พี่ผมไปกดลบแล้วผมก็กดซ้ำอีกรอบนึง
เออ แล้วเป็นไง
มันเลยเสียสองรอบ
โอ้ ไอ้ข้าวแซลมอนก้อนหนึ่งมันกินแล้วมันอยู่ได้กี่ที
2 ชั่วโมงพี่
2 ชั่วโมงเหรอ ไปไหนอะ
ไม่รู้ โอ้ประตูผม
ทำอะไรนะ
จุดอะไรไม่รู้จุดอะไรไม่รู้พี่ผมไม่รู้เหมือนกัน
อ๋ อ มันเป็นอันนี้เปล่าเป็นพวกโรงพยาบาลเก่าเปล่า
เอาเหรอบ้าไม่รู้เหมือนกันนะ
จุดโรงพยาบาลเก่าเหรอ
อ้าวเหรอ
ต้องดูแผนที่เดี๋ยว
รู้ดิ
เราอยู่เนี่ยที่ทำแบบขี่ลองดูเดี๋ยว
ใช่ใช่โรงพยาบาลเก่า
เราอยู่ตึกทำแบบขี่
ใช่มันไม่ใช่โรงพยาบาลตึกอีกตึกนึง
เนี่ยเราอยู่ตึกทำแบบขี่ลองดูเดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่เราไม่ได้อยู่ตึกโรงพยาบาล
ใช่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 
นี่ออกเลยนะ
เอาเราออกไหนไว้เฮีย
ไอ้ใครอย่าคุยละ
ออกเนี่ยออกเนี่ยลิฟต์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 
ใช่เปล่าเอ้า มั่วหมด
ตรงนี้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 
เนี่ยมันขึ้นมาดัดฟ้า
นี่เนี่ยพี่แซมมอนคนเนี้ยลุงจอมทัพ
สวัสดีครับ
ครับลุง
สวัสดีครับกินข้าวไปยังครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กินข้าวยังครับ
มีให้ลุงเหรอ
สวัสดีครับ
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 กินข้าวยังครับ
มีให้ลุงเหรอ
ไม่ถามไม่เฉยครับ
เดี๋ยวเรารอรวมทุกคนเราค่อยๆคุยทีเดียวก็ได้มัน
อ้าวลุงทำงานไหนแบบว่าทำงานไหนไหมครับลุง
แล้วลุงเหรอจีบสาวไปเรื่อยอ่ะ
ใช่ อ๋อ
เอ๊ะเนี่ยลุงแบบ ลุงจะเอาเมียตอนไหนเนี่ยถามจริง
ลุงอย่าทำตัวเหมือนคนเนี้ยเด็กนี่
มงเมียแหละ เมียไม่ใช่แม่ ตอแหลตก
เฮ้ย
โอ้โห
ตอแหลเลยเหรอ่ะ
อะไรนะ
ผมว่าอยู่ทำไมไม่มีเมีย
เมียไม่ใช่แม่ตอแหลก็ตบใช่ไหม
ใช่
อ่า ผมจำไว้
มันแปะอะไรเมีย
โอ้โหตอบใช่ไหมพี่ตรงหัวทิ่มเลยใช่ปะ
เนี่ยเมีย เมียกูเมียลุงเนี่ยข้างขวาเนี่ยเห็นปะ
หึ
ไหน
เนี่ยข้างขวาเนี่ย
นี่ไงนี่ไงในแซลมอนนี่แซลมอนเนี่ย
<laughs> วันเนี้ย
เกย์แม่งเกย์เหรอลุงเกย์เหรอลุง
ใจเกเรเหรอลุงใจเกเรเหรอ
เกย์เลยเหรอลุง
ใช่มือลุงเนี่ยแหละ
อ๋อโอเคโอเค
โลกสวยด้วยมือเราเว้ย
ลูกเสือในมือเรา
อ๋อนี่คืออะไรไหมแบบว่าคือนางทั้งห้าใช่ไหม
เฮ้ยเสียงอะไร
อือฮึ
เยดโด map อะไรวะ map หนึ่งอะคืออะไรวะอีเวนต์ เนี่ยโอ้ย
ต้องไปรวมที่ไหนต้องไปรวมที่ไหนคุยไม่ทันแล้ว
ไปรวมจุดแข่งไปรวมจุดแข่งไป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 
โลโลพี่แบ็คขับรถตามมานะพี่โอเคไปเลย
ไปไป
เอาไล่เพนน่ะ
เพนน่าจะมากับพี่แบ็ค
เอาเหรอ
มัน5 ทุ่มแล้วอ่ะเพนน่าจะไป
เฮ้ยทำ
โอเคโอเคโอเคไม่เพนวันนี้อยู่ได้ผมถามแล้ว
แล้วมั้ง ได้เหรอ
ใช่ใช่มันไปทำงาน9 โมงเช้า
โอ้โห
ดูมึงดูทะเบียนรถกูด้วยดู
44เอ้ย
สายสี่
44ว่ะ44อย่างเดียวเลยว่ะ
โอ้ย sorry ครับ
เฮ้ยโทษครับ sorry sorry ครับ sorry sorry
ชอบสี่ก็ไม่บอกเลย
ชอบสี่ก็ไม่บอก
เฮ้ยร้อยตัวร้อยโลแรงจังอ่ะ
ธรรมดา500 500
พอดีแบบจูนมา
ครับ ครับครับ
ทะเบียนแม่งโคตรสวยเลยได้แต่เป็นสวยๆ
ไหมอ่ะ
ลุงลุง
ลุงทำเมซ่ายังไงลุง
ลุงซ่า
ไม่ทราบได้ไงเมียก็ตกไปแล้วลุงบอก
อีโนคุงแดกมาแล้วเป็นซอง
เออ
อ๋อโอเค
ทำไมได้ป้ายทะเบียน44วะทำไมคนอื่นเขาได้3ตัว
ล็อกป้ายล็อก
เฮ้ยป้ายล็อกเหรอ หรือมันเอาเลข8ไปอยู่ตรงกลางเห็นป่ะน่ะ P อะไรวะน่ะ C 8W
เฮ้ย C8W เฮ้ยเลขโคตรสวย
สวยจริงสวยจริง
เปิดได้เนี่ยดวงดีจังไง
อ๋อยี่นั่นเหินเล่นเอาไม่รู้เรื่อง
เลขล็อก
เลขล็อกครับผม
นี่ไง
โทษที
เฮ้ยรถคุณมโนปะไม่ใช่
โดย
รอพี่ไปที่อันนี้พี่เบิกรถมากับเพนเลยมาตรง
รอบอกรอเพนด้วย
พี่รอเพนด้วยนะ
มโนไม่มาเหรอ
โอเคโอเค
ตอนจอดเนี่ย
ไปเหรอ
อย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งลงนะ
โอเค
จนกว่าจะบอกว่าลง แข่งรถครับผมเขาอากินะ
แล้วรถไหนแข่ง
นี่
มีให้เหรอ
มีให้ครับ
มีให้ครับลุงครับมีให้ครับ
เนโดทะเบียนโคตร C8W44 อ่ะทะเบียนโคตรสวย
ตัว E ด้วยเพิ่งกด
73ครับ
Register Event อ๋อให้ลงทะเบียน
อะไรบ้างหรือไง
ไม่รู้อ่ะต้องลงแล้ว
เอาเลยเอาเลยลง
ทะเบียน100 บาท
ไอดอทนะจ๊ะ
เสียละ
100 บาท100 บาท
วันนี้ไง
ถ้าเราลงนี่เขาดูคือไอ้ลง
อะไรอะไรอะไร
อ๋อ
ลงยัง
พอดีเอาไปนึงลง Register Success ละ มันขึ้นยัง Register Success
พี่น้องชื่ออะไรนะคุณ
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์ที่ไหนทาโก้
อ๋อทาโก้เอาทาโก้ทำไมนะทำไมหน้าเป็นแบบเนี้ย
แล้วน้องเป็นทาโก้อะ
อ๋อโอเค
ทาโก้เก็บขยะเปล่า
โก้เก็บขยะเปล่า
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
เอาเดี๋ยว
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
เนี่ยสภาพพวกพี่ก็เก็บขยะนี่แหละ
กินไง
ที่มันเดินดินกินข้าวแกงไง
ใช่แต่งตัวที่เป็นมันก็เนี่ยกินเข้าไป
พี่
ฮะ
พี่ว่าใครอ่ะ
หนูมี
อยู่นู้นใครอ่ะ
ไหนวะ
นั่นพี่ลองซูมกล้องไปดู
อะไรอ่ะ
ผบลองไปคุยเดี๋ยวผบ
ผบ
เราวิ่งมาวิ่งไปดูไหม ก้อยมาวิ่งไปดู
ไปถ่ายรูป
ขอถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอถ่ายรูปหน่อยครับ
ขอถ่ายรูปนะครับขอถ่ายรูปนะครับ
ถ่ายรูปหน่อยครับ
ถ่ายรูปหน่อยครับผม
อุ้ยคุ้นๆนะครับคนนี้ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
ถ่ายรูปเลยครับขอยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับ
อุ้ยใช่เลยครับว่าแต่ชื่ออะไรเหรอครับ
โอ้
ถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปครับหันหน้ามาครับหันหน้ามาครับ หันหน้ามาครับหันหน้ามาหน่อยครับทางนี้ครับทางนี้ครับ
เอา โอ้
โอ้
อันนี้ใครอันนี้ใครเนี่ยอันนี้ใครเนี่ย ฮัลโหล
อันนี้ใครครับเนี่ย
โสดค่ะ
โอ้โสดเหรอครับโอ้โห
0098577
เดี๋ยวเบอร์ไหน
เดี๋ยว
เบอร์อะไรวะนะ
ส่วนก็ทักมาเลยแค่นั้นพอไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอตรงๆไปเลย
นี่มันผมเคยเห็นเมื่อกี้นี้คนนี้ผมเคยเห็น
เจอคนดังเว้ยเพนเมื่อกี้เจอคนดัง
ผบ
เจอผบไฟไง
ผบไฟไงที่ดังๆไง
ผบไฟเมื่อกี้
ไหน
ไปแล้ว
ว
งอยู่ไหนวงอยู่ไหน
วงอยู่นี่ไงวงอยู่นี่ไงเนี่ย
ตำรวจครับ
ผมครับผมว่าไงครับ
ผบเขาชื่อผบอะไรนะ
สดค่ะสดค่ะผู้ไปสดค่ะ
ผบเหรอ
ใช่ครับผบชื่ออะไรครับ
คนอื่นไม่เห็นวงอะทำไงอะ
ไม่เห็นอ่ะ
หัวแดงๆครับเมื่อกี้เนี่ยคนที่ยืนอยู่บนเขาอะ
ไปถามดิไปถามสาวดิไปถามสาวดิ
ลิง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 
ผบไฟเออใช่ผบไฟครับ
ลิงไม่เห็น
ตมทันอยู่ตมทันอยู่เร็วๆ180
ใช่ครับใช่ครับคุณพูดถูกครับ
โอเคครับขอโทษด้วย
ชื่อกล้วยครับชื่อกล้วย
อ๋อรู้จักมันกล้วย
ชื่อมะเขือเทศครับ
17อะ
ไอ้มันเยอะแยะน้อยเลย ใจเยอะมันจะมีอ่ะ
การชีวิต
ลุงผมว่าไงมาเนี่ยลุง
ลุงนอนตอนไหนลุง
ไม่เสียใครไม่รู้มันโอ้เสียงดัง
เรื่อยๆช่วงนี้เรื่อย
อ๋อเรื่อยๆเหรอตกงานเหรอลุงช่วงนี้
ฟาร์มเก่ง
ลุงนี่ว่างนะครับเนี่ย
รวยแล้วไงดี
ๆว่างว่างว่างรถเมียไม่อยู่เอ้ยลุง
โอเค
เราเล่นรอบหน้าใครไม่เห็นผมเราเล่นรอบหน้าเราเล่นรอบหน้า
ลุงเมียใช่ไหมครับแต่ว่ามี นางทั้งห้าใช่ไหม
เมียมีก็มาเมียไม่มา
ถ้าเมียไม่มีอ่ะ
ถูก
ถ้าเมียไม่มา
มีเมียพี่ไม่มา
เฮ้ยไอ้คิดขอข้าวหน่อยดิคิด
เมียไม่มี
พี่ลืมซื้อข้าวอ่ะ
ไม่มีเฮ้ย
6 6 6 6 6 6มีอะไรที่มันกินอิ่มไหม
พี่แป๊กเห็นผมยัง
เดี๋ยวพี่ให้คืนด้วย
ไม่เห็นเราเล่นรอบหน้าพี่เราเล่นรอบหน้าเลยเราเล่นรอบหน้าไอ้เพชรเลย ว้ายเสีย
น่าจะเป็นรอบเปล่าถ้าหมดพี่ก็ตาย
ไอเชฟขนมปัง ไอเชฟ
อาบน้ำ
ตังค์ไหมเนี่ย
ใครวะเนี่ยใครวะ
ไหนวะ
30 วิแล้ว30 วิแล้วเร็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 ว
ไหนดูไหนวะอ๋อขวา
เชฟไม่ตอบเชฟไม่ยิง ทาโก้ไม่อร่อยทาโก้อร่อยกว่า
ใหญ่กว่า
อะไรวะเอ้ยอะไรอะไรอะ ให้วิ่งไปเหรอ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มาแล้วเดี๋ยว เฮ้ยกูต้องที่หนึ่ง กูต้องที่หนึ่ง รถแรงแซงทางโค้ง ไปแล้วกู โนหนึ่งโนวัน คุณมาตามมาติดๆครับข้างหลังครับจะไงครับ <coughs> โอ้โหแม่ง เอ้ยเหี้ยแม่งทางแม่งวนจัดอย่างเหี้ยเลย ทางวน วัยรุ่นอากินะ
ประเทศไทยครับผม
อย่าชมครับอย่าชมครับโลกอยู่ครับ ไอ้พี่ไหมมังแซว เฮ้ยที่หนึ่งเว้ย เย็ดโด
พี่แซมมาได้ ใช่ป่ะเฮ้ยไปเกินก็ตายก็ตาย
โอ้ของจริงนะครับผบ
ไปคนนา
โนหนึ่งครับโนหนึ่งครับ
ตายกันไปแก๊งเราต้องฉลองแก๊งเราต้องฉลอง
สุดป่ะสุดป่ะสุดป่ะ
จริง
โอ้โหนาสุดพอด
จริง
คนแต่ที่สองก็ตามมาติดๆเลยนะยังเดือดเลย
เอาแล้วคิดกับนะ
เข่าไปแล้วมั้ง
เขา
เนี่ยผมลองเปิดกระแชร์หน่อยดิมันขยันจริงหรือเปล่า10 อัน นี่ได้กี่ลูกครับ10 ลูกครับ10 ลูก เฮ้ยได้อุ้ยเกือบได้แมวไอ้เหี้ย
นี่บานาน่า
โอ้ย
กล้วย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้พีที่หนึ่งวันนั้น
ไอ้เหรอ
เออดูเห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวเรื่องอะไรที่ได้อะไรบ้างอ่ะ
ได้กาชาขยัน10 ลูก
อย่าบอกนะว่าแก๊งเราเข้ารอบทุกคนแหละใช่ปะ
ใช่ได้ไงดูดิ โอ้ได้กาชาขยันอันเดียว
ได้ผ้าหนึ่งชิ้น
ผมนึกว่าผมอยู่ที่7ที่8ที่9แล้วมันอยู่ที่4แล้วเนี่ย
ที่หนึ่งครับที่หนึ่ง
แก๊งเราฟาดเรียบเลย
ไม่ผมจริงๆผมมีสิทธิ์ลุ้นที่หนึ่งกับพี่แซวได้เว้ยเมื่อกี้คือผมแม่งพลาดเว้ยผม ขับไปเฉียดแม่งไม่ลงให้อ่ะ ผมต้องวนกลับไปเก็บอันนั้นแหม่เก็บแม่
อ๋อไอตรงปั๊มแม่งวนกลับมาเฉยเลยงงเลย
นี่ถ่ายรูปถ่ายรูปป่ะถ่ายรูปป่ะถ่ายรูปป่ะ
อ้าวผมได้เบ็ด FK ป่ะ
เฮ้ยดวงดีไง เปิดประชาครับ10 ลูก ขอบคุณคุณ คุณลำน้องลำคุณลำดวนนะครับขอบคุณมากนะครับพี่ลำดวนขอบคุณสำหรับการสมัครสมาชิกนะครับ
อ้าวคนได้อ้าวโอ้
โอ้
จบเลย
ได้กระชาลูกเดียว
เปิดยาวๆเลยกู
อยากเล่นน่ะได้กี่ลูกกับพี่
ได้10 ลูก เศษอัญมณี10 ชิ้น
โอ้ชนกันเละเลย ชนกันเละมาก
โนหนึ่งครับโนหนึ่งโนตึงครับ
เราทำงานดำได้ปะ
อะไรนะ น่าจะไม่ได้นะ
กิจกรรมไม่ได้
เอาไม่ได้แล้วทำอะไรอ่ะเราเนี่ย
รอเขาทำเสร็จก่อนหรือไง
น่าจะใช่ปะน่าต้องรอชวน
ตะโก้
ลงไปนี่แหละลงเมื่อกี้
เมื่อกี้ทาโก้ชนพี่ปะเนี่ย
ลุง
ไม่รู้น้องไม่เห็น
ไอ้ใช่ปะเนี่ยไอ้เห็น
กูซ้อมมารถแรงเกิน
เกือบได้เมลเฝ้าเมืองแล้วอ่ะนิดเดียว
ลุงได้ที่เท่าไหร่อ่ะ
เที่ยวไหนหนู
ตะโก้
ที่เท่าไหร่ไม่รู้ว่าจำได้
1 ถึง 10ห้ามลงรอบสอง
ไม่ได้เข้าเลย กูเบื่อมากตอนแรก
ลุงเหม่อ
เขาใส่เอ็มเยอะแยะอะไรอ่ะมีคนใส่เอ็มคนเดียวเดี๋ยววันนี้
เมื่อกี้ผบมันตามเซล บินตามเซลได้ไหนโนหนึ่งโนวันครับผม
พบตามเหรอ
เออผบบินตามเดี๋ยว
ลืมเก็บจุดที่5
ใช่ผมลืมเก็บจุดเหมือนกันเมื่อกี้ลืมเก็บจุด
มาอยู่ที่5เนี่ยข้างหลังสุดเลย
เอ้าคือลุง
ไปเล่น
คือลุงอยู่คุณอยู่เฮ้ย ลุงอยู่ที่5ใช่ไหม
แต่ที่หนึ่งก็ดีนะผมว่าลงดีสุดละ
จุดที่5
มาถ้าไงเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยกันครับก็คือลุงคนนี้ครับที่ผมไปเจอนะ
เจอข้างทาง
เคยเจอแล้วแหละ
เจอข้างทางหรือเปล่า
ไม่ใช่ เจอที่ทำหมูนะลุงที่ผมฟาร์มอยู่กับลุง ก็ดีนะครับลุงดูเป็นผู้ใหญ่มากเลยแบบน่าจะอยู่กับพวกผมได้อะไรอย่างเงี้ย
ไหนดูผู้ใหญ่ยังไงอะ
ใช่ดูแบบ
อย่างเย็นโล
อ่ะ
สีเหลืองอะไร
สาระได้สาระจริงๆก็คือ
โอ้โอเคไปเล่นโอเค
ลุงแกมาคนเดียวด้วยครับลุงแกมาคนเดียวแล้วแบบไม่มีครอบครัวด้วยโดนทิ้งโดนเมียป๋ามาครับ
เดี๋ยว
โอ้
ไม่หล่อแล้ว
ไม่หล่อเป็นงี้แหละครับ
นี่แหละครับก็คือถ้าสำหรับผมนะผมว่า
คุยสาระได้สาระ
เท่าที่ผมรู้จักเท่าที่รู้จักเมื่อคืน
ยังไม่ขายเลยยังไม่ขายเลย
ครับ
ยังไม่ขาย
คิดเล่าบ้าง
ก็นั่นแหละก็ฟาร์มมันแหละฟาร์ม คือตอนฟาร์มผมก็เจอแกอยู่ฟาร์มหมูด้วยกันอยู่
ก็คือ
ผมดูแกอยู่คนเดียวครับดูแกน่าจะรู้สึกเหงาแต่ว่าแกก็ยังไงอะ แกดูโตครับเอาง่ายๆใช่
ยังอีกยังทำแขนอีก
เดี๋ยวแล้วไปเจอกันทั้งสองคนเลยใช่ไหมเนี่ยมี
ไม่น่าจะเจอคนละรอบมั้ง
ใช่ครับน่าเจอคนละรอบครับ
ใช่ผมไปฟาร์มหมูฟาร์มอะไรวะไข่แล้วก็ คอปเตอร์กับแกก็ไปฟาร์มกับแกก็ดีอยู่
คือผมมาช่วงเช้าเช้าเนี่ย
คือแกไม่ได้รู้จักคนมากด้วยครับพี่เซล
เหรอ
ใช่ครับ
เราจะเอาเหมือนระบบเก่าใช่ปะเราคัดเองเงี้ย เราหาคนเข้าเองเงี้ยปะ
ต้องดูอีกทีนึงก่อนนะดิไม่แน่ใจเหมือนกันจริงๆก็อยากให้เป็นแบบนั้นแหละแบบ
แล้ว
มาขอแล้วก็
แล้วลุงมีอะไรบ้างอะลุง
เนี่ยลุงต้องถามลุงก่อนว่าลุงมีอะไรบ้าง
มีแหวน story ยัง
กำลังจะตี
มีแหวนแก๊งยัง
ไม่มี ลุงมีแต่หำเนี่ย
โอ้ โอเค ก็ถ้าเดาเข้าแล้วนะเขาต้องทำแหวนเขาต้องทำอะไรใช่ไหมล่ะตามกฎ
ใช่ครับลุงต้องไปทำแหวน story แล้วก็แหวนแก๊งครับ
ใช่แล้ว
เป็นไปได้ทำตู้ด้วยครับผมว่าฟาร์มเหมืองชุดเดียวก็น่าจะได้แล้วมั้งครับตู้อะ
เหล็กพวกนี้
โอ้ยตู้สบายแล้วตู้
ตู้สบาย
สบาย
สบาย ไปถึงตีสบายใช่ไหม
ลงเหมืองไป3 รอบไม่ได้
ใช่พี่ฟาร์มสบายฟาร์มสบาย
โอเคนั่นแหละ เยี่ยม ต้องไปทำแหวน story แหวนแก๊งต่อเลยแล้วก็มาว่าอีกทีว่า พร้อมขึ้นยัง
เป็นแก๊งมันมีอะไรบ้างนะ
มีปูน10สายไฟ10
หนักใจตรงไอ้สายไฟนี่แหละ
โอ้เดี๋ยวไปช่วยจกก็ได้ครับ
อ๋อลุงมีอันนี้ไหมอ่ะมีไอ้ถุงมือยางไหมอ่ะ
ยัง
มีใครมีผ้าเหลือไหม5 อันอ่ะ
ผ้าลุงมี
ผ้า โอเคตอนนี้คือลุงมีผ้า5 อันเลยไหม
อ๋อคือลุงไม่มีถุงเอ้ยถุงยางเอ้ยถุงมือยางใช่ไหม
ยางลุงแต่
ถุงยางอะไร
<laughs> พูดผิดโอเคก็คือต้องไปทำถุงมือยางนะเดี๋ยวได้ไปช่วยกันจกนะลุง โอเคไหมเด็
โอเคปูนลุงมีใช่ไหม
ปูนมี5
แล้วจกอีก5
ขาดอีก5
เอาไปเป็น6กระเป๋าเบอร์อะไรลุง
ใครอยากผมพูดลุง มีใครอยากนี่แม่
นั่นมันบังอ่ะลุงไม่เห็นว่ะ
ลุง
เป๋าเบอร์อะไร
ลุงไม่เห็นอ่ะ
กดไวๆลุงมอยไวเดี๋ยวมองไว
ก่อนอะไร
มองไปมองไป
ไม่ดิเราเดินออกมาดิเดินมา
ไป
56หรือ59เลย
56เลยเหรอ
เฮ้ยลุงคีโม52ก็บอก
ลุง49ลุง49
ลุง49ครับ
แล้วลุงตาไม่ค่อยดีลุงแก่แล้วว่ะ
ลุงไม่ get ลุงไม่ get เอาใหม่เอาใหม่ลุงไม่ get
ลุง52หรือ56ในสรุป
55
โอเคโอเคโอเครู้เรื่อง เดี๋ยวรอจบกิจกรรมแล้วเราค่อยไปช่วยกันทำในการของดำเพราะว่าของงานขาวนี่ไม่น่ามีปัญหานะ ใช่ไหมลุง
ตีแหวนด้วยว่ะ
แหวน story ใช่ไหม
แหวนแหวน
แหวน story ใช้เหล็ก30แล้วก็ใช้อะไรวะไอคิดเพชรใช่ไหมเพชร1หรือเพชร2
ของ
ต้องไปดินด้วยต้องไปดินทับ
ตีกันนั่นแหละ
งั้นไปเลยแล้วกันปะ มีตีแหวน story กัน
ป่ะเลเบล
เอาแล้ว
คันนี้ไม่ได้ปลายเหรอเป็น
ใช่พี่น่าจะใช่ ผมยังไม่ได้แต่งอะไรมันสักอย่างเลยไง
เหรอ
ลุงฝึก เดี๋ยวอีกหน่อยลุงก็ชำนาญลุงใช่ผม
ใช่อีกหน่อยก็ชำนาญแรกๆผมไม่เป็นไม่
ลุงต้องนิ้วรัวๆหน่อยลุง
ใช่นิ้วรัว
ใช่ต้องตามไปลุง
1 2 3
หัวก่อนถุงหัวก่อนเร็วเร็ว
1 2 3
เร็วเลย
หัวตุ่มหัวตุ่มหัว
อุ้ยไม่ได้อีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
แต่งแพงมาเพนกันเลย
ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่ยังผมยังไม่เคยไปถามเขาเลย
ใช่ผมเหมือนกัน
ใครอะใครมาใครมาใครมาดูดิ
ไปเลย1 2 3
โอเคโอเค
1 2 3
เอ้ย
โอ้ยเอาให้ได้ทุกคน
ได้ว่ะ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 ขาดกี่เส้นตอนนี้มีกี่เส้นละในรถ
ครบแล้วมั้งพี่เสร็จนิดนึงครบแล้วมั้ง เสีย
ไป
อยู่รถกี่อันอ่ะ
อยู่รถ5แล้ว5อัน
5 อันอันนี้น่าจะได้3คนได้
หนีให้รอดกันนะหนีให้รอดนะ โอ้โห สามคันเลยว่ะคนละคันเลยว่ะตำรวจ
พอสเลยว่ะ
เย็บพอส3 คันเลยเหรอ
แกกูนะกูหันหลังด้วยไอสัตว์มึงตากูแน่เลย
คันหลังต้องเกาแล้วอย่างเงี้ย
เออ
เป่าเบอร์อะไรเป่าเบอร์อะไร ถือไว้เหรอ เอ้าไม่มีใครตามเราเลย
กินหมูดิพี่
ไม่มีใครตามเราเลยวะ อย่างเกรียนเลยวะ เฮ้ยแม่งเท่ว่ะ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเห็นแล้ว
ไอ้นู่นเหินกันแล้ว
ข้างหลัง ขาดอีกเส้นหนึ่งมาแล้วมาแน่มาแน่ๆมา 100% ขออนุญาตใช้ท่าไม่ตายนะในการขับนะ
จัดไป ออสด้วย
ยูฮูตำรวจมาเลย จับขาหลอกนิดเดียวหลุด
อัด barrier ไปทีนึง
เจอจับขาหลอก อ่อนนะถือว่าอ่อนเนื้อ
ไปเรียนรู้อีกเยอะ
ฝากนะเดี๋ยว
ไปเจอในเบลเลยพี่เป็นนะ ไอพี่ไปพี่เจอในเบลพี่ในเบลไป พี่ตำรวจข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าไป
อ้าว
ไปข้างหน้าเนี่ยสายเรา
มันเห็น
มันเห็นดิพี่มันเห็นดิมันจอดดูเราอยู่ไปเลย
มันเห็น เห็นเจโอ้ กินไปของวะเนี่ย
มี
โอ้เต็มเลยเฮีย
สี่คันสี่คันไม่ได้สี่คัน อะไรพี่ไม่ได้พี่อย่าคุยอย่าไปกลัวผมเชื่อตัวพี่ คือพี่เคยอันนี้ปะแบบว่าเคยแบบ ดูหนังปะพี่เนี่ยพี่ มีคนหนึ่งไงไหมแบบว่าเนี่ย เมืองอะไรสักอย่างเนี่ยพี่เขาชอบแบบว่าเนี่ยมันชอบนางคิงอ่ะ ใช่เขาเท่มากเลยอ่ะคนนั้นอ่ะ ใครอ่ะคนนี้ใครอ่ะหมอเหรอ นี่แหละ สวยโซนเอียกมาแล้วดูส่งละเกมหากด้วยวิ่งไม่ได้ด้วยที่มาละ ที่มาละ
เออตำรวจจะยิง ว้ายิงไม่โดน
ที่มาแล้วกูขาหัก พี่ผมขาหัก
อย่าชนครับอย่าชนครับ ไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวหรอกรถถึกอยู่ ถึกอยู่นะกันนะ
ใช่ใช่ โหส่วนอย่างแรงเมื่อกี้พี่ คือยังขาวอยู่เลยอ่ะ เหรอ เบิกรถไปพี่เบิกรถไปที่กระดาษ เบิกรถไปที่กระดาษ เอา เมื่อกี้พี่เห็นผมไปเมื่อกี้โดนไล่ โอ้โห3-4 คันเลยพี่เอ้ย พี่เบิกรถหน่อยแล้วก็ไปจอดที่กระดาษแล้วผมจะ พอผมจะพังแล้วผมขับไปตรงกระดาษแล้วผมเปลี่ยนรถ
สวย สวยครับ
เฮ้ยหลุดปะ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ไป
เดี๋ยวถ้าไม่ตายก็ไป
พี่ไป
เสร็จปะเสร็จปะ
ไปเลยพี่ไปเลย ไปเรเบลเลยพี่เรเบล
ไปเลยรอที่อะไรล่ะรออะไรล่ะวัยรุ่น เดี๋ยวต้องใช้ท่าไม่ตายไงมันถึงจะหลุดไง
จริงจริง
สรุปมึงดูใคร ดูใครมาดูหนังเรื่องอะไร
อ่ะ
ดูหนังเรื่องอะไร
หนังเรื่อง
ที่ชอบไปท่อระบายน้ำอ่ะ
ใช่ใช่โอเคพี่ไปอันนี้พี่ไปเรเบลไปเรเบล โอเค
ดูหนังเรื่องอะไรวะ
หนังเรื่องอะไรที่อย่างแบบเป็นอะไรนะ ช่อง After Channel อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมดูหนังเขาบ่อยไงเขาแบบชอบเหินตรงนั้นอ่ะ
อ๋อตรง
บ่อยมากเลย
นั้นนะ
ใช่ใช่ตรงนั้นเลย
อดเสียอะไรใช่ไหมคือไปตำรวจก็คือหลุดแน่นอน
ใช่
เมื่อกี้ลองเนี่ยหลุดเลยหลุดจริงว่ะเมื่อกี้นะ เหินตามไม่ได้เลยตำรวจ ท่าในตำนาน <laughs>